สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ ห้าสิบสอง เนาะ อยู่ในบทที่ ห้า เหมือนเดิมนะครับ แผนภูมิรูปภาพแล้วก็ตารางทางเดียวนะครับ วันนี้ให้ลูกๆนะครับ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ไปดูข้อที่สี่เนาะ ข้อที่สี่นะครับ โจทย์ก็สั่งว่าอะไรนะครับ มีคำสั่งว่าอะไรนะครับ เรามาอ่านพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เขาบอกว่าจำแนกกีฬาต่อไปนี้นะครับ พร้อมเขียนเกณฑ์ที่ใช้ในการจำแนกนะครับคำว่าจำแนกในที่นี้ก็คือ เอ่อแบ่งประเภทนั่นเองนะครับ อย่างเช่น เอ่อ ประเภทอะไรบ้าง อย่างเช่น ประเภทกีฬาที่เป็นอะไรครับ ตะข่ายก็ได้เหมือนกันใช่ไหม เป็นกีฬาที่มีการปะทะกัน หรือเป็นกีฬาที่มีตะข่าย ตะข่ายไปครับ กั้นอยู่นะครับ กีฬาที่มีตะข่ายกั้นอยู่ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีแบดมินตัน มีอะไรอีกครับ มี เอ่อ ตะกร้อ มีอะไรอีกครับ มีวอลเลย์บอล อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนกีฬาที่มีการปะทะกันก็มีอะไรบ้างครับ ก็มีฟุตบอลใช่ไหม ฟุตซอล มวยไทย หรืออะไรต่างๆ ก็มีเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเราลูกแบ่งประเภทเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นครับ แบ่งย่อยมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ แนวคำตอบของมาสเตอร์นะครับ มาสเตอร์จะแบ่ง กีฬาออกเป็นสองชนิดนะครับ นั่นก็คือกีฬาในร่มกับกีฬา กลางแจ้งนะครับ กีฬาในร่มคืออะไรนะครับ กีฬาที่เป็นครับ เล่นในไหมครับ เล่นในสถานที่ปิดนะครับ ก็คือมีหลังคา มีปิดหมดเลยนะครับ แล้วเล่นกีฬาชนิดนั้นนะครับ ถ้าเป็นกีฬากลางแจ้งก็เป็นครับ อย่างเช่น เอ่อ สนามฟุตบอลของโรงเรียนของเราเนาะ ก็จะเป็นอะไรครับ กลางแจ้งเห็นไหม เขาจะเตะฟุตบอลกันในสนามกีฬาที่เป็นกลางแจ้งนะครับ ถามว่าฟุตบอลสนามปิดมีไหมนะครับ ที่เป็นกีฬาในร่มก็มีเหมือนกัน แต่มันมีน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจัดฟุตบอลเนี่ยให้อยู่ในรูปของกีฬากลางแจ้ง อันนี้ยกตัวอย่างประมาณนี้เนาะ ส่วนกีฬาในร่มนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ กีฬาในร่มนะครับ เอ่อ ประเภทของกีฬาในร่มแล้วก็กีฬากลางแจ้งนะครับ ไม่ตายตัวเนาะ บางชนิดกีฬาก็ปรับไปเล่นเป็นกลางแจ้ง บางชนิดกีฬาก็จากกลางแจ้งนะครับ ก็เป็นครับ ก็ ปรับ ไปเล่นเป็นกีฬาในร่มได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้รู้นะครับ ดูความเหมาะสมเนาะว่ากีฬาชนิดไหนนะครับ น่าจะเล่นกลางแจ้งหรือในร่มนะครับ ซึ่งคำตอบเนี่ยมีหลากหลายมากนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ แต่ก็ดูดีๆนะครับว่า เอ่อ อย่างเช่นขี่ม้าอย่างนี้ครับ ขี่ม้าแข่งกีฬาขี่ม้าเนาะ ในร่มได้หรือเปล่านะครับ แข่งขี่ม้าในร่มได้ไหม แข่งขี่ม้าก็ ก็น่าจะเป็นกลางแจ้งใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะไปขี่ม้าไงในร่มใช่ไหม เออ เวลาเรา เราไปดูกับการแข่งขันขี่ม้าอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะเป็นกลางแจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นกีฬาในร่มมีอะไรบ้าง อ่ะ ยกตัวอย่างมาซื้อตัวอย่างก็คือ หนึ่งก็คืออะไรครับ อ่ะ มาซื้อจะบอกว่าสนุกเกอร์ สนุกเกอร์นะครับเป็นกีฬาในร่มนะครับไม่ใช่กีฬากลางแจ้งเนาะสนุกเกอร์เขาไม่นิยมเล่นในกีฬากลางแจ้งนะครับเป็นกีฬาในร่มนะครับยกน้ำหนักอ่ายกน้ำหนักครับ ยกน้ำหนักเขียนลงไป ยกน้ำหนักก็เป็นชนิดกีฬาที่จัดอยู่ในกีฬาในร่มเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็อ่ะมาสเตอร์ยกตัวอย่างแค่สองอย่างนี้นะครับที่เหลือก็ให้ลูกเนาะกลับไปเติมนะครับว่ากีฬาชนิดไหนบ้างที่เป็นกีฬาในร่มนะครับส่วนกีฬากลางแจ้งก็แน่นอนเลยครับก็จะมีอะไรครับ ฟุตบอลอ่ะฟุตบอล ฟุตบอลแน่นอนนะครับมีอะไรอีกครับ มีขี่ม้า อ่ะขี่ม้า อ่ามีฟุตบอลแล้วมีขี่ม้าแล้วแล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆอีกนะครับ ก็ลูกๆก็ กลับไปเขียนนะครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่มาสเตอร์ยกตัวอย่างให้นะครับใช้กีฬาละสองอย่างเนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นมาสเตอร์ก็ขอไปหน้าถัดไปเลยนะครับนั่นก็คือหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปดนั่นเอง นะครับ หน้าหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับจะพูดถึงแบบฝึกหัด ที่ ห้าจุดสอง นะครับการอ่านแผนภูมิรูปภาพเนาะ ไปดูข้อที่หนึ่งครับโจทย์คำอ่ะไปดูข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรครับบ้านแยมนะครับบ้านแยมชนิดหนึ่งเนาะเป็นไงเอ่ย นะครับผลิตแยมไหมครับ ผลไม้จำหน่ายตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือน ตุลาคมนะครับมีข้อมูลดังนี้นะครับ ก็จะมีตารางมาให้นะครับก็จะเป็นอะไรครับจำนวนแยมผลไม้ที่ผลิต ได้ตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนตุลาคมนะครับตั้งแต่มิถุนาถึงตุลาคมก็จะประกอบไปด้วยเดือนอะไรบ้างครับก็จะประกอบไปด้วยเดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยาแล้วก็ตุลานะครับซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีแยมผลิตที่ออกมาเป็นครับเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างเนาะฉะนั้นก็ลูกๆก็สังเกตดูเนาะว่า แยมนะครับในเดือนไหนที่มีอะไรเท่าไหร่เนาะทีนี้ไปดูด้านล่างต่อครับเขาบอกว่ากำหนดให้นะครับแยมหนึ่งรูปนะครับแทนจำนวนแยมเท่าไหร่ครับยี่สิบกระปุกนะครับแยมหนึ่งรูปรูปนี้นะครับแทนจำนวนไปครับผลไม้แยมในที่นี้ก็คือถึงยี่สิบกระปุกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับไม่โทษครับอย่างเช่นเดือนมิถุนายนอ่าเดือนมิถุนายนนะครับ มีแยมกี่กระปุกเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมีห้ากระปุกนะครับแต่เป็นครับกระปุกละยี่สิบ ชิ้นหรือยี่สิบกระปุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าแยมมีห้ากระปุกไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยในแต่ละรูปนะครับประกอบไปด้วยแยมยี่สิบกระปุกแล้วลูกๆก็นำยี่สิบนะครับตรงนี้ก็เป็นยี่สิบ ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นยี่สิบเหมือนกันนะครับแล้วนำยี่สิบทั้งห้าครั้งนะครับมาบวกกันนะครับเมื่อบวกกันแล้วได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบบวกกันห้าครั้ง ก็จะมีค่าเป็น เป็นหนึ่งร้อยนั่นเองอ่า แยมในนี้ก็คือเดือนมิถุนายนนะครับมีแยมถึงหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยกระปุกนะครับเพราะฉะนั้นหลักการทำนะครับลูกๆจะต้องแม่ครับ หาทุกเดือนว่าในแต่ละเดือนนะครับมีแยมกี่กระปุกนะครับ ทีนี้สังเกตเห็นได้ว่าในเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับมีแยมที่แม่ครับ มีรูปนะครับรูปหนึ่งที่แม่เอ่ย ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือครึ่งเดียวของของรูปนะครับ พูดง่ายๆก็คือแยมหนึ่งรูปเต็มๆนะครับจะมีไหมครับจะมีผลไม้ถึงยี่สิบกระปุก แต่เป็นไงเอ่ย แต่ในเดือนสิงหาคมนะครับมีรูปรูปหนึ่งที่เป็นไงครับมีแยมแค่ครึ่งรูปนะครับครึ่งรูปในที่นี้ก็คืออะไรครับก็คือครึ่งหนึ่งของยี่สิบกระปุกนะครับครึ่งหนึ่งของยี่สิบกระปุกก็คือเท่าไหร่ ก็จะเป็น มีค่าเป็นสิบนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเหมือนเดิมแต่ครึ่งหนึ่งก็คือเป็นสิบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นลูกๆก็นำเหมือนเดิมครับยี่สิบบวกกันสามครั้งนะครับยี่สิบบวกยี่สิบบวกยี่สิบนะครับมีค่าเป็น หกสิบนะครับหกสิบบวกกับอีกสิบเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็จะเป็น เจ็ดสิบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มาแล้วเดือนสิงหาคมนะครับมีแยมเจ็ดสิบกระปุกนะครับข้อที่เหลือให้ลูกกลับไปเขียนเองนะครับว่ามีแยมกี่กระปุกเนาะในแต่ละเดือนนะครับแล้วเมื่อลูกๆเขียนเสร็จแล้วก็แม่ครับมาตอบคำถามด้านล่างนะครับข้อที่หนึ่งก็ไม่มีปัญหาเนาะ ไปดูข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าเดือนในเดือนสิงหาคมนะครับบ้านแยมโฮมเมลนะครับผลิตแยมผลไม้ได้กี่กระปุกนะครับเขาถามเดือนสิงหาคมเนาะก็ พอดีเลยมาสเตอร์เขียนไว้ให้แล้วก็สามารถตอบได้เลยเนาะทีนี้ข้อที่ดูข้อที่สามนะครับเป็นไงครับบ้านเป็นไงครับเดือนกันยายนเนาะบ้านแยมโฮมนะครับเมลนะครับผลิตแยมผลไม้ได้จุดๆแล้วก็เดือนตุลาคมเป็นไงครับอยู่เท่าไหร่ครับ จุดๆแสดงว่าข้อที่สามนะครับใช้การเปรียบเทียบนะครับฉะนั้นลูกต้องไปดูสองเดือนนะครับนั่นก็คือเดือน เอ่อ กันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับจุดๆในที่นี้ก็คือถามว่าในสองเดือนนี้นะครับเดือนไหนนะครับมีมากกว่ามีน้อยกว่าหรือเท่ากัน ถ้ามากกว่ามากกว่าอยู่อีกกี่กระปุกนะครับถ้าน้อยกว่าน้อยกว่าอยู่กี่กระปุก อ่าแล้วก็ถ้าเท่ากันนะครับเท่ากันอยู่เท่ากับกี่กระปุกนะครับก็เขียนลงไปจำนวนกระปุกเนาะส่วนว่างๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อใส่นะครับที่ว่าบอกว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูต่อข้อที่สี่นะครับเดือนตุลาคมนะครับบ้านแยมโฮมเมลนะครับ ผลิตแยมผลไม้ อีกเท่าไหร่ครับ จึงจะเป็นครับ จึงจะเท่ากับเดือนกรกฎาคมนะครับฉะนั้นหมายความว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นไงครับผลิตแยมเนี่ยได้น้อยกว่าเดือนกรกฎาคมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ต้องไปหามาว่าในเดือนตุลาคมนะครับต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ ถึงจะเท่ากับเดือนกรกฎาคมนะครับ พูดอีกคำพูดหนึ่งก็คือลูกๆก็ต้องนำไปครับจำนวนแยมในเดือนกรกฎาคมนะครับตั้งแล้วลบออกกับอะไรครับจำนวนแยมในเดือนตุลาคมนะครับลูกๆก็จะได้คำตอบมาว่าจะต้องเพิ่มไหมครับผลิตแยมเพิ่มอีกเท่าไหร่ในเดือนตุลาคมเนาะถึงจะเท่ากับเดือนกรกฎาคม อ่า ถัดไปไปดูหน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดครับ ข้อที่สองเนาะก็บอกว่าครูและนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนาะไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่ไร่นะครับสตรอเบอรี่แห่งหนึ่ง และแบ่งทีมให้นักเรียนนะครับเก็บนะครับเก็บสตรอเบอรี่ดังนี้นะครับก็จะแบ่งทีมนะก็จะมีเป็นทีมสีฟ้าสีแดงสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนะครับแบ่งกันทั้งหมดถึงห้าทีมด้วยกันเพราะฉะนั้นในแต่ละทีมก็เป็นครับเก็บสตรอเบอรี่ที่ได้แตกต่างกันนะครับบางทีมก็อาจจะมีเท่ากันบ้างเนาะฉะนั้นเนี่ย ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับเขากำหนดมาให้ว่าอะไรครับ รูปสตรอเบอรี่หนึ่งรูปนะครับแทนแม่เอ่ยแทนสตรอเบอรี่ถึงสามสิบผลนะครับรูปรูปเดียวแทนสตรอเบอรี่ถึงสามสิบผลนะครับ มาสยกตัวอย่างทีมสีฟ้าครับ สีฟ้านะครับอ่ะหนึ่งรูปมีค่าเท่ากับสามสิบผลรูปที่สองก็สามสิบผลรูปที่สามก็สามสิบผลรูปที่สี่ก็สามสิบผลแล้วก็รูปที่ห้าก็สามสิบผลเช่นเดียวกัน นะครับทีนี้ลูกๆก็นำไปไงครับนำจำนวนทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันนะครับลูกๆก็จะรู้ว่าทีมสีฟ้านะครับเก็บสตรอเบอรี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ผลนะครับลูกก็นำสามสิบบวกกันทั้งหมดห้าครั้งนะครับเมื่อบวกกันแล้วคำตอบก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย ห้าสิบผลนั่นเองนะครับในทีมสีฟ้าเนาะ ทีนี้ ข้อถัดไปในแต่ละทีมเนาะลูกๆก็ไปบวกเองเหมือนกันนะครับว่าเป็นไงครับในแต่ละทีมนะครับเป็นไงครับมีผลสตรอเบอรี่กี่ผลนะครับสังเกตเห็นได้ว่ามันก็จะมีรูปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับครึ่งหนึ่งในที่นี้ก็คืออะไรครับก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของสามสิบนะครับก็คือมันครึ่งรูปนะครับสามสิบถ้าเต็มรูปนะครับมีค่าเท่ากับสามสิบผลถ้าครึ่งรูปนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ สิบห้าผลนั่นเองนะครับเพราะสิบห้าเนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งของสามสิบนะครับก็คือสิบห้าบวกกันสองครั้งจะมีค่าเท่ากับสามสิบเพราะฉะนั้นลูกก็สามารถบอกได้เลยว่าสิบห้าเนี่ยก็เป็นครึ่งหนึ่งของสามสิบนั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็น สามสิบ สามสิบแล้วก็สามสิบนั่นเองนะครับที่เหลือก็ให้ลูกๆนะครับไปบวกด้วยตัวเองนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยทีมสีแดงนะครับมีสตรอเบอรี่นะครับกี่ผลเนาะมาสเตอร์เขียนให้แล้วก็ที่เหลือก็ฝึกทำด้วยตัวเองนะครับลูกจะได้เก่งมากขึ้นเนาะ ทีนี้ก็ไปตอบคำถามด้านล่างครับ เป็นไงครับตอบคำถามข้อที่หนึ่งนะครับก็เป็นครับก็ไม่ได้ยากเนาะรูปสตรอเบอรี่หนึ่งรูปนะครับแทนไปครับสตรอเบอรี่กี่ผลนะครับทีมสีเหลืองเก็บสตรอเบอรี่ได้กี่ผลก็ลูกๆก็ไปนับแล้วก็ไปเขียนมาเนาะส่วนข้อที่สามเนี่ยทีมสีจุดๆและทีมสีจุดๆนะครับเก็บสตรอเบอรี่ได้จำนวนผลเท่าไหร่ถึงจะบอกว่าเท่ากันนะครับพูดเป็นภาษาคำพูดง่ายๆก็คือมีทีมอยู่ทั้งหมดสองสีนะครับแล้วสองสีนั้นน่ะต้องเก็บผลไม้เท่ากันนะครับแล้วเท่ากันกี่ผลนะครับก็ลูกๆก็ไปดูด้านบนว่าสองทีมไหนบ้างนะครับที่เก็บผลไม้เนี่ยเท่ากันแล้วก็เท่ากันอยู่ทั้งทั้งหมดเนี่ยกี่ผลนั่นเองเนาะ ทีนี้ไปดูข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่า ถ้ากำหนดให้อะไรครับกำหนดให้รูปสตรอเบอรี่นะครับแทนจำนวนสตรอเบอรี่ถึงยี่สิบห้าผลนะครับเขาเปลี่ยนใหม่นะครับเมื่อกี้จากอะไรครับจากหนึ่งรูปแทนสามสิบผลนะครับทีนี้เปลี่ยนใหม่นะครับบอกว่ารูปหนึ่งแทนจำนวนสตรอเบอรี่ยี่สิบห้าผล ต้องมีไปครับรูปสตรอเบอรี่จำนวนจุดๆๆก็คือกี่รูปนะครับแทนจำนวนสตรอเบอรี่ที่เป็นครับทีมสีฟ้าเก็บได้นะครับทีนี้ไปดูทีมสีฟ้าใหม่ ทีมสีฟ้าเนี่ยเป็นไงครับ เก็บสตรอเบอรี่ได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบผลนะครับ มีอยู่ทั้งหมดด้วยกันห้ารูปนะครับห้ารูปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบผลนะครับรูปละสามสิบผลแต่โจทย์เปลี่ยนนะครับโจทย์เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นรูปละยี่สิบห้าผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละรูปนะครับก็จะมีค่าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบห้า แล้วก็เป็น ยี่สิบห้านะครับปรากฏว่ายี่สิบห้าบวกกันห้าครั้งมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะเราคิดได้มาซื้อหน่อยนะครับยี่สิบห้าบวกกันห้าครั้งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่ในทีมสีฟ้านะครับเก็บผลไม้หรือเก็บสตรอเบอรี่ได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบผลนะครับดังนั้นเนี่ย ใช้สตรอเบอรี่ห้ารูปไม่เพียงพอนะครับก็ต้องเป็นครับบวกไปอีกหนึ่งรูปนะครับคือบวกไปอีกยี่สิบห้านะครับถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับจากเดิมมีอยู่ทั้งหมดห้ารูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้มาสเตอร์บอกเป็นครับบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งรูปก็จะเป็นอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หกรูปนั่นเองนะครับข้อที่สี่ก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกทั้งหมดเท่าไหร่ครับหนึ่งรูปก็จะเป็นหกรูปนั่นเองนะครับก็ ยากนิดนึงนะครับข้อที่สี่นี่มาสเตอร์ก็เฉลยไปให้เนาะก็รู้ก็ไปทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นหกผลนะครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ก็ไปทำเป็นการบ้านนะครับไม่ได้ยากเนาะดูโจทย์ดีๆนะครับว่าโจทย์ถามอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนในแค่นี้นะครับสวัสดีครับ